สวัสดีครับเราให้ดูพลอยไพลินหมู่นี้เป็นไพลินน้ำดีนะครับ น้ำใส น้ำใสสวยนะครับ ผิวสวยนะครับ เป็นพลอยไพลินจากประเทศกัมพูชาเขมร หรือประเทศเขมรโดยแท้นะครับ เป็นไพลินเก่า ท่านสนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรี ขายพลอยแท้ตามพื้นที่ ตามธรรมชาตินะครับ เนื้อแข็ง สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นผู้นำด้านพลอย แท้ หลากชนิด โดยเฉพาะพลอยแถบเมืองจันทร์นะครับ เราเป็นผู้ติดต่อ เหมืองต่างๆ แหล่งพลอย ที่ต่างๆของเมืองจันทร์นะครับ ก็สนใจก็โทรคุยได้นะครับ เรื่องพลอยปรึกษาได้